มื้อนี้ก็เป็นมื้อ มื้อปีใหม่นะมื้อสงกรานต์นะข้อยก็ได้มากินเป็ดเพิ่นบ่เกตบ่เกตเพิ่นโทรหามากินเป็ดเด้อเพิ่นว่า ตอนนี้ข้อยมาเพิ่นบ่เกตแล้วแต่ว่า ตอน เป็ดเพิ่นโคแล้วนะตอนตอนโคเป็ดน่ะไม่ได้ถ่ายเบิ่งพอดีเป็ดข้อยหมดข้อยเลยมาถ่ายตอน บ่บ่ไหม้พักแล้วบ่ไหม้เพิ่นเป็นพ่อโคบ่มื้อนี้
สบายดีเด้อ
เพิ่นได้เป็นพ่อโคไหมเนาะ
โอ้โหมันนี่นะโอ้เลย
ถ้าเพิ่นปรุงเพิ่นเลยแซ่บนะบ่เฮ็ดไหมนะ อืมส่วน ส่วนเจ้าภาพเพิ่นก็เจ้าภาพเพิ่นเด้ มื้อนี้บ่ได้แต่เก่าเพิ่นมักแต่ได้โคเป็ดโคไก่มื้อนี้บ่ได้โคบ่มื้อนี้
สบายดีสบายดี วันนี้จัดให้พระทองวันนี้นะพระทอง
บ่โทษจัดเด้อมื้อนี้
พระทองมาคุณโค
ลูกชายลูกชายเมาแล้ว เจ้าของเพิ่นนี่
ได้ที่ละ
เออ ตอนนี้เพิ่นก็ปิ้งอะนะ บ่เก็บไปปิ้งได้ครึ่งหนึงนะเสียดายแต่ค่อยบ่ได้ถ่ายตอนโคนะเพราะว่า แบตค่อยหมดแล้วค่อยไม่มีเวลาถ่ายก็จะบ่ได้ถ่ายจ้ะ นี่อยู่หม้อกัน เต็มหม้ออยู่โอ้ซ้ำสิกินมื้อนี้เนาะจัก
มันจะกิน
จักโตเป็นได้สองโตบ่
สองตัว
อ่าเด้แรกเพิ่นแชทหาพวกเราจะได้สี่โตเนาะ
เอาไปนี่ จัดต่อ ตามสบาย
สี่โตมันนี่มีได้บัดนี้
เออพักไปเลยกับเขาเม็ดเลย
เดี๋ยวเอาเม็ดเลย
แล้วก็มีอ้ายผู้หนึงบรรณถม
เคยไหมเคยไหม
อยู่แถวบรรณถมพุ่นละนี่นะ บรรณถมเคยไหม้กันว่ะ อยู่ข้างในบรรยากาศข้างในก็เมาแล้วนะ มีแต่ผู้ชายทั้งหมดเลยนะผู้ชายทั้งหมดไปนะ อ๋อ
สาวกี้
เออ ผู้ชายผู้ที่วงงามไหมนี่ ผู้ชายลอยมาโอ้ขี้ ขี้งอได้มาขี้งอมาเขาสอนได้เนาะมาเขาสอนขี้งอที่ตีนเขาได้หนังกัน ระวังเด้อ ผู้สาวลอยโผล่มาได้เออข้างนี้เลยแม่ เออระวังได้ บ่เกตเลงมันเบก็ล่างนึงเป็ดกับสองโตได้ไหมล่ะ
อ่า แก๊สหนึ่งผู้ใดสองตัว
เออ เก็ตเก็ตนึงเพิ่นเลงเบมันเนี่ยเข้าใจเข้าใจ นี่เขาก็จะได้กินก็มันนี่
เอาจัดจัด
ว้าเป็นแต่แซ่บอ่ะนะ อืมมันจะชวดโลด ทำจะกินนะมื้อนี้
กินมันนี่นะ
เอาพักแล้วยังไม่ไปต้มอยู่ ต้มนะพอจะมาทาน อันนั้นอันนั้น
มันจะไข่ซื่อๆ
เดี๋ยวค่อยก็จะได้เอาเสื้อหม้อก่อนนะ เสื้อหม้อต้มมัน รับหม้อก็ นี่เต็มหม้อแล้วนี่ ว้าตัว ทำจะกินนะทุกคนไหมเนี่ย เป็ดไหมเนี่ย มือมือจนค้ำนะชวนมาเก็ตไหมนะ มือต่อไม่มือ มือเทินเพิ่งได้ว่าว่ากันไหม ค่อยได้ค้างนะตอนนี้ ค้างหม้อค่อยได้ตอนนี้
นี่นะหาใช้แก่มันเนี่ย ใช้กับเปล่า
ตอนนี้ตะไคร้ข่าไปเลยก็ลงเรียบร้อยนะ นี่เดี๋ยวจะน้ำเดือดน้ำเดือดหามดแดงมาเชิญเลยกันกินได้แล้วบัดนี้ตอนนี้ปิ้งก็สุกแล้วนะ จะได้พักแล้วบัดนี้สุกแล้วบัดนี้ ซิมมึงได้บ่ซิมมึงด้วย ซีมือน่ะมักนี่ค่อยเป็นคนมักกันนะย่องมันจะเอา มันแซ่บเด้ อื แซ่บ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 สุดยอดเลย นี่อยู่ถ้วยก็มีอยู่เต็มถ้วยอยู่นี่ ยังไม่ชุกก็หลายโอ้ตัว ตอนนี้ปิ้งของเฮาก็เคยจะชุกกันนะ ประมาณนี้ประมาณบีไลไปเลยสองสามตอน โอ้แน่มาเนี่ยแต่พักเอากินแน่นี่ถ้าป้อนมานี่ เดี๋ยวป้อนเราก็ชวนเราก็ชวนเมาเลย
ไปเรียกปีไปชมมือสู
เออไปเสียบชิมลองดูเอา มือกล้องชิมดูโอ้ชิมมือเลยมักเลยแซ่บกันโลด สุดยอดว่ะ แซ่บบ่
แคบแคบ
กูก็อยู่เฮิรนกูไม่ลามึงอยู่ใช่เลย
ครับ ครับกุ๊กมาเฮ็ดแซ่บนะ
บ่ได้
เจ้าคมๆหน่อยนึง
จังไรกูไม่ได้ไปกูมาเอาลานกูเฮิรนพี่ฉะนั้นไอชอนพี่ลานกูมาพี่
คักแล้วนี่ หลังตั้งวงปิดก่อนเพลงนะ ปิดเพลงก่อน
ง่ายเนาะ ปั่นไม่ค่อยว่า
มาอ่านไม่ได้มีเอาอ้อชูบง
เออแม่นเลย
ไอ้กูจะอ้อชูกินฝรั่ง
ตอนนี้สุกแล้วได้เข้าได้กินนะกินตั้งวงนะ ซิมมาด้วย
แซ่บเยอะอยู่
อืม
อ่ะไม่ได้
เสียบเลย
คำจอยได้ อืมไม่ได้โดนเลยเนาะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมาพรนะมาตั้งไม่เองอ่ะ
ผู้สาวคำนางพ่อแต่แล้วนอละแม่นเห็นหน้า
เป็นชุดเป็นเมาแล้วตอนนี้นะ ร่างลงตีนแล้วตอนนี้นะเออ
ผู้ตาละมีผัวแล้วบ่อยากมาพ่อละสาวนางนวลซ้อนไว้นอนหวนแม่นความบอน
ลงแล้วลงแล้ว ลงตีนแล้วตอนนี้ มากับชอนก็เมาแล้วมากับชอน เมาแล้วบ่
ถึงยามนอนสิกอดน้องทั้งคืน
โอ้มันยังอยู่ได้มันจะโจกแล้วลงตีนเลยอะไรเมาคักเลย
เดิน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 เอินมา
โอ้บนบอลคักแล้วบอลนะ
ถ่ายให้นา
ตัดต่อเด้อ
น้อง
เดี๋ยวนี้เอาเอาเป็ดตัวที่สามมานะทุกคนเดี๋ยวกินเป็ดอีกรอบนึงนะเมื่อกี้เนี่ยกินเมื่อกี้นี่สองตัวมัดไปแล้วกินเลยกินไม่อีกรอบนี้ นี่เจ้าภาพเป็นกับเมาแล้วนี่นี่มาแล้วป่ะเจ้าภาพ เออผลงานไหมนี่